Very good
ไปมากี่รายการละ
อันเดียว
เดียวเอง
ได้รายการเดียวครับ
ไอ้แบงค์มึงไปมึงพูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ย
ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมอ่ะน้องพี่
ทำไมน้องพี่
ทำไมน้องพี่
ผมให้คนอื่นพูดหมดเลย
เดี๋ยววันนี้กูปลุกปั้นมึงเองแบงค์
เอาคนอื่นเถอะเอาคนอื่นเถอะ
แววตามึงดูประหม่า
เราเราเป็นผู้เดียวกันไง
เราไปถ้วยความสุข
เออ
ฉันอยากรู้ว่าถ้วยความสุขคืออะไรไหนเล่าให้นั่งรถฟังสิ
ไม่มีอะไร คือกูเป็นพวกแบบว่ารองรับความสุขจากคนอื่น
ใช่
ลักษณะผมกับแบงค์ทิติเนี่ยมีลักษณะไทยด้วยกันคือ เห็นคนอื่นมีความสุขว่าเรามีความสุข
ใช่ ยิ่งเวลาเห็นคนอื่นมีความสุขมากๆเนี่ยเรายิ่งชอบใจ
แต่ว่าหลังๆมีถ้วยปิ่มๆบ้างกระชอกอะมันกระชอก
ไม่ความสุขมันเอ่อล้น
อะไร
วะอันนี้เปิดรายการยังเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเรื่อยๆเปิดเรื่อย
ใครใครเคยมาแล้วบ้างใครเคยมาแล้วบ้างเนี่ย
ไม่เคยครับ
ๆนี่สองคนนี้ไม่เคยแต่แก๊งข้างหลังอะมาหมดแล้ว เนี่ยสองคนนี้มาหมดแล้วก็เลยต้องให้อยู่ข้างหลัง
รอบแล้ววะ
สอง
ไม่
สามรอบแล้วมั้งพี่
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
ผมจะมาคนเดียวผมไม่เคยได้มาคนเดียวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มึงชอบบอกไม่ว่างไง
เอาอะไรก็บอกว่าเออชวนชวน
อย่าโวยวายอย่าโวยวาย
มึงมาป่ะเดี๋ยวกูระเบิดฟอร์มให้มึงเลยแบบ
เอาวะ
เอา
เอาคนเดียวปะล่ะกล้าปะล่ะ
กูเลย
เอาวะเออ
รถแบงค์ไปด้วยกันเลย
เอาวะ
ขึ้นเพลงเนี่ยเนี่ยแรกๆนะตอนมาบ้านกูแรกๆก็พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไอ้เหี้ยเลยเที่ยงคืนไปหน่อยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตกูเองอะโอ๊ตโอ๊ตโอ้โหแบงค์ขนาดนี้มึงต้องนับถือกูเลยไอ้เหี้ยตอนนี้ก็ชายอยู่แกรมมี่ฮะ
อยู่แกรมมี่ครับ
อยู่กี่ปีละ
ปีหน้าปีที่ห้าครับ
อุ้ยไวว่ะ
เต้อะเต้เต้อยู่กันไม่มานาน
ผมนี่คือน่าจะหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
อยู่เขาเรียกอยู่ under ใคร
ตอนนั้นเป็นเป็นพี่ฉันครับ
มีสครีม
ใช่มิวสิครีมครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
นั่นสิพี่
อ้าว
อ้าว
มันออกมาตอนนี้มันรวบเป็นหมวดส่วนกลาง
ใช่ครับรวมเป็นส่วนกลาง
เป็นฟางเหรอ
เฟงฟางเฟงฟาง
มันเหมือนเขากลายเป็นแบบ
เป็นทีมป๊อปอะ
ป๊อป
ทำไมเรารู้ดีเราไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วนะ
ก็ตอนออกก็คือตอนเขายุบนั่นแหละตอนเงากูเชื่อพลอยมึงเดี๋ยวมึงเจอถ้วยความสุขไอ้แบงค์เอาหน่อยดิ
ข้างหลังข้างหลังมีสามคนนะวันนี้ลุงได้นะ
เออผมผมพวกพี่โอ๊ตดีกว่าครับ
มึงลูกกู
แม่
มึงลูกกูแม่
ถึงว่าวันนี้โทรหากูแต่เช้าเลยพี่วันนี้ผมขึ้นรถพี่
แล้วทำไมมึงไม่โทรมาหากู
ก็กะเซอร์ไพรส์ไง
แหมเอาตัวรอดเก่ง
ตกเย็นโทรมาละพี่มีข้าวกินบ้าง
เฮ้ยเอาอันนี้อันนี้เข้าเรื่องงานก่อนมามาวันนี้มาโปรโมทงาน
เดี๋ยวมีอะไรอ่ะมึงมีอะไร
มีอะไรมันมีอะไร
พวกเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กันใช่ไหมครับ
ตามึงอันนี้ขายของไว้ที่หลังขายของไว้ที่หลังตามึงแม่งตามึงเลิกลากนี่ไงถ้วยความสุขนี่คือถ้วยความสุขคือเห็นไหมอิ่มเอมความสุขเไม่ต้องเดา
มันไม่มีทางถูกครับ
มีเรื่องอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกเวลารวมกัน
โอเค
คุยคุยเรื่องอื่นดีกว่าเต้เต้ยังยังเล่นรายการอยู่ปะครับ
เฮ้ยตัดบทเร็วมาก
แล้วแม่งตัดเข้าเรื่องใสสัสๆเข้าเรื่องถ่ายรูปมุ้งมิ้งเลยเหี้ย
แต่แต่เห็นเราชอบถ่ายรูปเราเราชอบฟิล์มมากกว่าถ่ายรูปใช่สวย
ผมแต่ก่อนเล่นกล้องดิจิตอลเดี๋ยวนี้ก็คือเปลี่ยนมาเล่นฟิล์มบ้าง
เต้ไม่ไม่อยู่ในพ่อบ้านใช่ปะอยู่ปะ
พ่อรายการครับ
พ่อบ้านรายการอยู่
อยู่อยู่ครับแต่หลังๆเขาส่งคลิปโป๊กันแล้ว
ไอ้เต้มันเข้าผิดกรุ๊ปแล้ว
ไม่ใช่
เตสนิทกับพัดใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนเป็นทำกิจกรรมที่มหาลัยใช่ครับมี
อ่าน้องอิง
แต่ล่าสุดเหมือนที่ผมไปกับพราวพราวบอกว่าเหมือนตอนแรกจะนัดพี่พิทไปเชียงใหม่แต่พี่พิทเออเหมือนมีอาการมึนเมาจากการดื่มอะไรไม่รู้
แฮงแฮงไม่ได้แฮง
เข้าบ้านไม่ได้
ก็เลยเข้าเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาเชียงใหม่ตอนแรก
อ๋อวันนี้พี่ทิ้งตั๋วนะ
ใช่แล้วแล้ว
แม่บ้านมาทำตอนวันตอนออกเสร็จกด double lock ไว้กูกดจะเข้าบ้านไปจากกระเป๋าพรุ่งนี้เช้าบินไอ้เหี้ยไม่ได้โทรเรียกคนมางัดตอนตีสองมาได้ตอนเจ็ดเจ็ดโมงเช้า
แล้วบินกี่โมง
สิบเอ็ด
น่ารัก
น่ารัก
ก็คือเลย
ทิ้งทิ้งแม่ง
เอางี้พวกพี่ไปดูคอนเสิร์ตพวกผมหรือเปล่า
ไป
นี่เขาเอาเข้าเรื่องเขาเอาเข้าเรื่อง
กูทำป้ายไฟด้วย
อ่ะพูดแล้วนะ
เอาได้นะ
เพราะว่า
ถ้ามึงไม่ไปมึงเอาตีนมาย่ำหน้าพิษเลย
แต่ป้ายไฟกูเลือกคำพูดเอง
โอ้โห
ถ้วยแห่งความสุขเดี๋ยวกูทำป้ายไฟชื่อถ้วยแห่งความสุขแล้วกูจะไปยืนข้างหน้าโอเคนะ
โอเคโอเค
ได้ได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ย้อนเข้าเรื่องกันดีกว่า
อะไรเรื่องอะไรครับเนี่ย
แฟนโทเปียไงคะ
บ้าบอจริงเลยแต่มันเป็นมันคือคอนเสิร์ตอะไรที่ยังไงที่
มันคือถ้วยแห่งความสุขพี่
ใช่ใช่มันคือถ้วยแห่งความสุขของแฟนๆ
นี่
ชื่อคอนเสิร์ตเขาคืออะไรไหมมหกรรมความฟินครั้งยิ่งใหญ่
คือคชา
ครับ
บาสเตเนี่ยเข้าใจได้มึงเนี่ยไปเกี่ยวอะไร
เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆบ้างไง
เขารวมจากแบบเหมือนหลายๆค่ายหลายๆคน
ใช่
ไม่แต่มันเยอะมากเลยนะ
เยอะมากครับ
มึงขึ้นยังไงกันหมดวะ
แบ่งเป็นรอบครับ
อ๋อมันยังไงอะแบ่ง
มีสองวันวันละสองรอบ
ใช่
รอบเที่ยงกับทุ่มหนึ่ง
พวกมึงต้องขึ้นทั้งสองรอบทั้งทั้งสองวันปะ
จะสลับกันครับ
หมายถึงว่าการขายบัตรเนี่ยมันจะเป็นการขายแบบเฉพาะรอบเราเราจะรู้ไงว่าเราจะซื้อรอบใครเพราะมันมีบอกในตารางว่ารอบนี้คนนี้ขึ้น
อ๋อยังไม่ได้ขายบัตรขายบัตรวันที่สามสิบนี้
ใช่
ซึ่งในในรอบก็จะบอกว่าวันเสาร์รอบเช้า
เช้ามีใครใช่พี่
คือแบบเซ็ตเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่างานนี้มันไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตอย่างเดียวไงมันมีแบบมีบูธไก่กิจกรรม
ใช่คอนเสิร์ตจัดที่ Impact แต่ถ้ากิจกรรมจะจัดที่ Challenger Hall ครับ
อ๋อ
อ๋อคือเดินทะลุกันได้ไม่เอาจริงนะถ้าไปแล้วสมมติไม่ได้บัตรอะไปเดินเล่นก็สนุกแล้วนะ
ใช่
ฟิน
เพราะมันจะเจอคนที่ด้อมเดียวกันอ่ะ
ใช่
คนที่ชอบคนนี้อันนี้อันนี้มาขาย
แล้วมันมีราคาแบบสมมติราคาเข้าเข้าเอ็กซ์โปราคาหนึ่งหรือว่าจะถ้าดูโชว์ด้วยอีกราคานึง
ใช่
บางคนอาจจะแบบซื้อมาเดินเอ็กซ์โปอย่างเดียวแต่ว่าไม่ขึ้นดูคอนเสิร์ตก็ได้
ใช่
คือเอ็กซ์โปก็จะมีของขาย
มีของขายมีบูธเล่นเกม
ใช่มีบูธเล่นเกม
บูธเล่นเกมกับกับพวกมึงทุกคน
ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็นี่ก็ได้เจออยู่ดี
เกมมีอะไรบ้างเกมมีอะไรบ้าง
มันจะมีเป็นเหมือนแบบอันนี้จำมาเกมหนึ่งเป็นเหมือนแบบให้แฟนๆเนี่ยเปิดประตูแบบสุ่มเข้าไปเจอเราแล้วจะได้แบบรางวัลได้เป็น back hug หรืออะไรสักอย่างไม่ชัวร์
แต่ว่าก็คือสุ่มอ่ะคือเหมือนมีคูปองอย่างเงี้ยถ้าเราใช้เราอาจจะเปิดแล้วไม่เจอก็ได้
ใช่
เราซ่อนอยู่ประตูหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีหลายเกมมาก
แต่แต่เกมที่คิดมาทั้งหมดเป็นเหมือนการเซิร์ฟแฟนคลับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้เจอเขามานานอะไรเงี้ยเขาได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากที่สุด
อ๋อเออดีว่ะ
แต่กิจกรรมก็มีตั้งแต่เที่ยง
ใช่ครับ
ยาวไปเลย
นนทนนท์ก็ขึ้นนะ
น
นท์ได้นนทนนท์ด้วยครับ
แต่ anyway ถ้าเกิดอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนี่คือต้องดูจากไหน
มีทวิตเตอร์ครับแล้วก็ Facebook ครับ fantopia underscore th ครับแล้วก็ Facebook จะเป็น fantopia th เลยครับผม
แล้วบัตรมีกี่ราคาบ้างนะ
ราคา Expo คือสามร้อยบาทเข้าไปซื้อของเข้าไปเล่นบูธ
ใช่
อันนี้อันนี้คือสามร้อยนึงเข้าไปก็คือ
Expo
ไปเดินเล่น
ซื้อของ
ไปซื้อของ
ไปเล่นเกมแล้วเจอศิลปิน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าบัตรชมแบบคอนเสิร์ตก็จะมีแบบพันห้า
อ่า
สองพันสามพันห้าสี่พันสี่พันห้าห้าพันห้า
ครับ
ครั้งแรกในไทยกับการรวมตัวนักแสดงศิลปินวัยรุ่นทั่วทุกค่าย ไม่ใช่แค่ festival แต่คือมหกรรมความฟิน ครั้งยิ่งใหญ่ ไทยประกันชีวิต present แฟนโทเปีย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Impact Arena และ Challenger Hall หนึ่ง
กูจะไปชูถ้วยความสุขตรงหน้ามึง มึงจะได้เห็นกูแบงค์ห้าพันห้า
มึงขึ้นไก่เจปะเนี่ย
ไม่คนละวัน แต่รอบผมอาจจะมีพิชญ์กาไชยนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยสวยป่ะ
เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือที่มึงบอกกูตอนตอนนี้แหละ
ดมยาดมซะแล้ว
เราชอบดมยาดมเหรอ
ไม่ไม่ชอบครับแต่ว่าตอนนั้นอยากดม
ทำไมปวดหัว
จะเป็นลมเหรอจะเป็นลมเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่หรือพี่เตเขามาเจอคนแบบ
เฮ้ยเทปคือโทษทีคือ
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
โอเคครับพี่เป็นห่วงเตอยู่คนเดียวตอนนี้
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
เพราะว่าไอ้กระชากับไอ้บ้านนี่ก็คือก็ได้อยู่พอได้อยู่เพราะนี่กูไม่กูเคยไปงานกับกระชามาไปปลูกไอ้ป่ากงกลางอะไรป่ะไอ้ใส่ไอ้เนี่ยไอ้บูทอะ
ใช่
บูทแบบ
บูทยาว
แบ็คพิงอะแบ็คพิงเลย
ยาว
อ่า
เหมือนลิซ่าเลยแล้วกูก็เดินลงไปแล้วพี่พี่ทีมงานนี่ก็แบบเป็นคนป่าไม้ตรงนั้นอ่ะเขาเรียกคุณโอ๊ตครับคุณกระชามานี่เลยครับตรงนี้ตรงนี้เหยียบได้ครับนิ่มสบายมากเลยแบบไม่ไม่อันตราย
บุ๋ม
กูเดินไปฟึบไอสัตว์หายไปครึ่งตัวไอ้เหี้ยกูแบบแล้วกูเดินไปก่อนอะตัวกูก็ใหญ่กูอะกระชา กระชาดึงไปด้วย
แล้วประเด็นคือยกขาขึ้นกันไม่ได้ด้วย
ก็คือปลายแตะดินอยู่ ในใจพี่ตอนนั้นเฮียดินดูดดินดูดตายแล้วกูตายแล้วปลอดปลอดภัยครับปลอดภัยปลอดภัยเฮียในใจพี่ปลอดภัยเฮียอะไร แล้วบาร์ช่วงนี้บาร์ทำอะไรบ้าง
ถ่ายซีรีส์พี่
แล้วปล่อยเพลงเป็นไง
เดี๋ยวจะทำเพลงอีกสองเพลงครับผมทำกับ พี่ณโพลีแคท
เจ๊
เฮ้ยเจ๋งนะเจ๋งนะ
scene แบบ synth-pop
นะมันเก่งมากนะน้องชายผมเป็นคนหนึ่งอยากเป็นนักร้องถ้วยของความสูงผม ผมบอกเลยคนนี้
โอ้ยหลับโชว์
ผม
มือเปียโนคนใหม่ของเมืองไทย
ผมอยากจะปลุกปั้นให้เขาเป็นเหมือนจิมมี่คอลัม
ก็ล่าสุดซื้อเปียโนไปเป็นแสน
นี่
เฮ้ยคุณก็เวอร์ไปพี่โหไม่ถึง
ทำให้เห็นว่าลูกกูเนี่ยทุ่มเทกับคอนเสิร์ตแฟนโอเปียขนาดไหน
นั่นไง
จะบอกว่าซื้อคีย์บอร์ดด้วยแล้วมึงก็
ไม่มีไม่มีไม่มี จิมมี่คอลัมเลย
บ้าหรือเปล่า
จิมมี่คอลัมเลยขึ้นไปรูดปลารูดปลาขึ้นไปเหยียบเป็นโนเลย จิมมี่คอลัมเลยตัวนี้
แบงค์ทิติ
แบงค์ทิตี
อย่าอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเขาคาดหวัง
แล้วโชว์ไหมมีโชว์ไหม
อยากจะ
เอ้ย
แต่คิดอยู่
มันเป็นคนไม่ได้ร้องเพลงเพราะแต่ว่ามันเป็นคนพยายามนี่กูกูชื่นชมนะ
เรารักเขาตั้งแต่ตอนไหนเรารักเขาความพยายามเขาตั้งแต่ต่อยมวยนะ ต่อยมวยนี่คือแบบคือไม่ทำอะไรเลยคือต่อยทั้งวันทั้งคืนเงี้ยซ้อม
อืมไม่นอนด้วยต่อยไปเลยยาวยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไอ้สัตว์นั้นละเมออะไรไม่แล้วตอนที่เขามาขึ้นคอนเสิร์ต fan meet กูอ่ะ เขาร้องดีนะ
ดี
ประหม่าชิบหายเลยยืนหลังเวทีพี่ผมทำไงดีพี่
ไม่ก็ที่ประมาทเพราะอะไรรู้ป่ะพี่โอ๊ตบอกว่าแบงค์เดี๋ยวพอขึ้นคอนเสิร์ตนะมึงไม่ต้องห่วงไงเว้ยกูจะร้องประคองไปกับมึงกูจะร้องมาด้วยกับมึงแล้วผมก็ร้องร้องไปแล้วแบบไม่เห็นได้ยินเสียงพี่โอ๊ตเลยวะหันไปพี่โอ๊ตยืนยิ้มอยู่เงี้ย
ความรู้สึกเลยนะกูเหมือนพาลูกมงกุฎร้องเพลงอ่ะ แล้วก็ยืนอยู่หลังแล้วแบบเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
แต่ร้องเพลงเป็นแบบ skill ที่แบบถ้าถ้าใครไม่มั่นใจมันจะไม่กล้าทำอย่างนี้
สายตาบอก
เราเป็นไหม
ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีโปรเจกต์ผมร้องกับพี่ลุลามาอะไรเงี้ยเหมือนเราออกเพลงกับพี่ลุลาพี่ลุลาเป็นคนแต่งเพลงแรกเลยใช่
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น
เวลาไปร้องสดอ่ะ
ตื่นเต้นครับมันไม่รู้ไม่รู้จะทำมือยังไงสมมติมือข้างนี้
ไม่รู้จะ
ไม่รู้ว่ามือข้างนี้ต้องทำอะไรอยู่เออมือแบบเฮ้ยยกแล้วเอ้ยเอางงอะไรเงี้ยนึกออก
ตรงไหน แรงอยู่
เฮ้ยไฟดับ
ไปไปแล้วหนึ่ง
รายการคนก็ดูตั้งเยอะ
โอ้โหนี่ไฟ production กูด้วยไอ้แบงค์กูเอามาจากบริษัทนะ
โค้ชครูเหรอ
เอ้ยเฮียโคตรคู production
ผมชอบบริษัทนี้ครับ
พูดเป็นเล่นไป
ชอบดูหรือชอบไป
ชอบไป ว่าซ่า
ศึกษางานศึกษางาน
ไม่แต่ว่าแต่ว่าที่นาดาวเขาดีมากนะอันนี้ชมนะเขา test เด็กทุกเดือนป่ะ
ก็แบบมันเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือไปเรียนร้องเพลง
ดีนะ
แล้วใครแล้วใครสอน
ก็เรียนแยกๆกันแล้วแต่เขาก็จะส่งไปหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย
พี่โอ๊ตไม่เปิดสอนบ้างครับ
พี่สอนร้องเพลงไม่เป็นว่ะมันยากนะแต่ถ้าให้พี่สอนเรื่องอื่นโอ้ยถามถ้วยความสุขได้เพราะวันนั้นน่ะถ้วยความสุขจัดแผงอยู่อย่างเงี้ยอ๋อพี่ความสุขเป็นแบบนี้เองเหรอครับ
ไม่
แล้วตอนนี้ใครทำใครมีผลงานอะไรบ้างโปรโมทได้นะมาสุดท้ายแล้ว
มีซีรีส์เรื่องคนละทีเดียวกันครับ
ฮะคนละที
คนละทีเดียวกัน
ที่
ใช่ที่มีเพลงออฟกัน
คริสด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเหมือนแบบคนชื่อทีมเหมือนกันหมดเลยอยู่ในบ้านเดียวกัน
อ๋อฉันเคยดูแล้วอาจจะดู
เท teaser ใช่ไหมใช่ครับในนั้น on สิบแปดกันยายนนี้ครับ
น่ารักมากเลยไอ้ซีรีส์นี้
แล้วก็แล้วก็มีเพลงกับพี่ลุลาเนี่ยแหละครับ
เพลงพี่ลุลาปล่อยยัง
คือปล่อยให้ฟังเป็นเป็นซิงเกิลในในพวกแบบสตรีมมิ่งแต่ว่า เอ็ม วี เดือนพฤศจิกาครับ
แล้วกระชาล่ะกระชามีอะไรบ้างครับตอนนี้
เดี๋ยวจะมีเพลงจะปล่อยปลายเดือนนี้ครับผม
อ่า
ในโปรเจกต์ Boyfriend ครับ ชื่อเพลงว่าผิดจังหวะครับ
บาสล่ะซีรีส์
ก็มีซีรีส์ Gen Y The Series ครับผม
ครับ
ก็แล้วก็มีเพลงของผมเพลงเดียว
อ่าฮะ
มีทำกับพี่เอก Season ไฟว์ด้วย
อ่า
แล้วก็มีเพลงที่ผมทำเองเหมือนจะเอาไปประกอบซีรีส์ด้วย
โอ้เจ๋งว่ะ
ใช่แล้วก็ทำกับพี่ณะ
อ่าเอ้ยรอรอฟังอันของนะ
เฟี้ยวเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
น่าจะเฟี้ยว
แล้วก็มีรอทำหนังครับผม สิบแปด ฝนคนอันตราย
สิบแปดฝนหนังเก่าอะนะ
หนังโรงเลยเหรอ
ใช่ก็พี่พศจะเอามารีเมคอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อ่ะคุณมีอะไรบ้างคุณคุณเสนอหน้ามาหน่อยเสนอหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีหนังครับ มีหนังลง
ตอนปลายปี
ของทาง จี ดี เอส แต่ว่าเดี๋ยวมาโปรโมทอีกทีหนึง
ได้
แล้วก็แฟนโทเปียนะครับฝากแฟนโทเปียแล้วกัน
อ่าขายบัตรที่อะไหรนะ
วันที่ สามสิบ กันยานี้แล้วครับผม
สามสิบ กันยานี้ไปติดตามรายละเอียดนะเพราะว่ามันแต่ละรอบก็คือขึ้นสลับสลับกันนะ
ดูรายละเอียดได้ที่ Facebook แล้วก็ Twitter ครับผม
ของแฟนโทเปีย
ที เอช ครับผม
ซื้อบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
โอเคยอดเยี่ยมครบถ้วน